เรื่องย่อละคร ทองประกายแสด เมื่อเส้นทางการเป็นนางเอกดาวรุ่ง ก็ร่วงหล่นลงมาแบบไม่เป็นท่าทอง เลยเลือกที่จะหันมาข้ามฟากมาที่ฝั่งการเมืองซะเลย เมื่อความสวยสังหารของทอง เตะตากระแทกใจหนุ่มใหญ่สายนักการเมืองอย่างประจักษ์ จนถึงขั้นส่งลูกน้องคนสนิทอย่างโลม มาเทียบเชิญไปกินข้าว หวังจะทำความรู้จักให้มากขึ้น แต่แค่ลีลาลูกน้อง คารมและแววตา ต้องบอกเลยว่าทรงนี้ไม่ธรรมดา แต่ลูกกระจอกหรือจะสู้ระดับบิ๊กได้ ยิ่งคุณประจักษ์ เข้าตำรา สปอร์ต ใจดี มีตังที่สำคัญ รู้จักทองแค่วันเดียว ก็ถึงขั้นเอ่ยปากขอแต่งงาน เตรียมยกตำแหน่งเมียรัฐมนตรีถวายใส่พานให้ เมื่อรัฐมนตรีอย่างประจักษ์เป็นเพียงทางเลือกเดียว ที่จะทำให้ทองประกาย หวังจะมีชีวิตที่ดีขึ้น และมีอำนาจ เธอก็เลยยอมตกลงรับนัดทานข้าวในครั้งนี้ ทำให้การได้ทำความรู้จักกันระหว่างประจักษ์และทองประกาย ทั้งคู่มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นมาก จนถึงขั้นขอแต่งงาน ทำให้ความสัมพันธ์และภาพลักษณ์ของทั้งคู่ดีขึ้นเรื่อยๆ งานนี้สามีคนต่อไปของทอง หวยจะออกที่ใคร มาลุ้นในตอนต่อไปค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ